เห็นว่าไม่เคยพบเห็นเหตุการณ์นี้ในประวัติศาสตร์การทำงานในวงการเลยใช่ไหมคะ ทองคำพุ่งสองวัน
จริงๆ
สองร้อย เหรียญค่ะคุณเบน
เคยเจอความตื่นเต้นตอนช่วงสงกรานต์ปี สองพันสิบสาม ค่ะคุณมิต้า ตอนนั้นอะลงลิฟต์นะคะ ก็คือลงมา สองสาม วันเนี่ยประมาณ สองร้อย สองร้อยถึงสามร้อย เหรียญ รอบนี้เป็นช่วง พีเรียดใกล้สงกรานต์เหมือนกัน แต่เป็นการปรับตัวสูงขึ้นที่รวดเร็วมากนะคะ ก็คือวันละร้อยเหรียญนะคะ ก็ ก็ถือว่าเป็นความตื่นเต้นของนักลงทุนทองค่ะ รวมถึงนักลงทุนทั่วโลกเอง แม้กระทั่งนักวิเคราะห์เองก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าทองคำเนี่ยเราทราบกันอยู่แล้วว่าทองจะขึ้น แต่ว่าการที่เขาขึ้นแรงขนาดนี้ลงแรงแล้วก็ขึ้นแรงต่อเนื่องเป็น V shape แบบนี้ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ค่อยได้เห็นในตัวตลาดทองคำค่ะ ถามว่าทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นตอนนี้จากเรื่องอะไร ก็ต้องย้อนกลับไปในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนเมษาที่ผ่านมาค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องของภาษีที่คุณทรัมป์ประกาศในวัน Liberation Day เนี่ยมีผลอย่างมากที่ทำให้ทองคำทั้งลงนะคะ ลงลิฟต์มาแล้วก็มีการปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ในช่วงของวันทำการที่ผ่านมา สาเหตุสำคัญก็คือ Liberation Day เนี่ยแหละค่ะที่คุณทรัมป์ประกาศเรื่องของ reciprocal tariffs นะคะ การประกาศภาษีตอบโต้นะคะ ก็ทำให้ทองคำเนี่ยดันขึ้นไปทำ all time high ครั้งแรกที่บริเวณ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ นะคะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยตลาดแพนิคมากๆค่ะ เกิดปรากฏการณ์ก็คือการปรับตัวลงแรงของตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ น้ำมันเองก็ลงแรงนะคะ copper เองคือเรียกได้ว่าสินทรัพย์ทั่วโลกมีการปรับตัวลงแรง เชื่อได้ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ Dash for Cash ก็คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ ขอถือเงินสดไว้ก่อนนะคะ รวมถึงการที่สินทรัพย์อื่นๆมีการปรับตัวลงแรงเนี่ยใครที่ถือสัญญาในเรื่องของ Futures อยู่ก็จะเกิดปรากฏการณ์เรียกได้ว่า margin call นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสินทรัพย์อะไรที่จะสามารถพอขายได้เป็นกำไรแล้วก็สามารถโยกเงินเนี่ยมาเติม margin มาชดเชยผลขาดทุนเนี่ยเรียกได้ว่าสินทรัพย์นั้นก็คือทองคำ เพราะอย่าลืมว่าทองคำช่วงตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคะ ต่อเนื่องมาจนถึงไตรมาสแรกของปีนี้ทองคำปรับตัวสูงขึ้นประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย หลายๆคนก็จะมองว่าเอ๊ะทองจบเธอหรือเปล่า จะพลิกเป็นขาลงหรือเปล่า ต้องบอกว่าต้องบอกว่าปัจจัยพื้นฐานเองก็ยังแน่นอยู่นะคะ แล้วก็ปรากฏการณ์ Dash for Cash ขายทองพร้อมกับสินทรัพย์อื่นจริงมันไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก ทองคำมักจะถูกขายมาในช่วงต้นเสมอนะคะ เวลาที่ตลาดเกิดความแพนิค